เดี๋ยววันนี้เข้ามาแวะร้านพี่ออยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนาะมีดอเมาส์ขาวด้วย อันนี้ขายยังพี่
อันนี้เหลือค่ะ
อ๋อ อันนี้เหลือ อันนี้คือขายได้
นอกนั้นก็เกลี้ยงแล้ว
อ๋อ ราคายังไงพี่ขาวอย่างเงี้ยทั้งตัว
ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่6,000 ถึง 7,000
6,000 ถึง 7,000 อ๋อ
ค่ะสำหรับตัวผู้นะคะ
อ๋อสำหรับตัวผู้แสดงว่าตัวเมีย
ค่ะ ตัวเมียก็ไม่ถึง
ไม่ถึง
จ้ะ
เอ้าเหรอ ดอเมานี่กลายเป็นตัวผู้แพงกว่าตัวเมียเหรอ
แน่นอนค่ะก็อย่างที่เคยบอกไปเนาะตัวผู้หนึ่งตัว
อ๋อ ตัวผู้ ผสมตัวเมียได้หลายตัว
ผสมตัวเมียได้หลายตัว
กลับกันเนาะ
แต่ตัวเมียกว่าจะท้องกว่าจะมีลูกกว่าจะอะไรแบบนี้ค่ะใช้เวลาค่อนข้างนาน
อ๋อ
กว่าจะรอลุ้นคอกใหม่อีก
อืมอือฮึ
แต่ตัวผู้หนึ่งตัวเนี่ยค่ะเราผสมทีเดียว10 แม่เนาะรอลุ้นลูกแต่ละแม่ได้เลย
ผสม อ๋อ ตัวคือจะคล้ายๆเต่าญี่ปุ่น
อ่า
ตัวผู้มีราคากว่า
ใช่
จะต่างกันนะ สัตว์เลี้ยงอื่นส่วนใหญ่อย่างเช่นหมาแมวหรือชูก้าตัวเมียแพงกว่า
ตัวผู้แพงกว่าเพราะผลิตลูกได้เยอะ
ใช่ผลิตลูกได้เยอะแต่กลับกลายเป็นดอเมาส์เนี่ยตัวผู้แพงกว่านะครับ
ค่ะ จ้ะ อ๋ออันนี้ของคุณพี่ลืมไป
อ่าอ่าใช่ เดี๋ยวเขาไปชมด้านในสักหน่อย
อันนี้กระรอกนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวจะลืม
<laughs> วันนี้มีอะไรนำเสนอไหมพี่
กับ GBB
โอ้ตัวนี้ กี่2 นิ้วไหมพี่
อันนี้เฟรมนี
2 นิ้วไหม
ถ้าไซส์รวมขานะคะ อยู่ที่3 นิ้ว
อ๋อรวมขา 3 นิ้วเลย
ขึ้นไป จ้ะแต่ถ้าเฉพาะตัวมาเนาะหัวจนถึงหางเนี่ย
สองนิ้ว
มันก็มองว่า 2 นิ้ว
อืม
จ้ะ แต่บางคนเขาวัดกันอะไซส์นิ้วอะตัวเล็กนิดเดียวเองเพราะว่าเขาวัดรวมขา
เขาวัดรวมขา
แนวทะแยงแต่หนูไม่วัดแบบนั้นละมันดู
อ๋อ
เอาเปรียบกัน
<laughs> 4,000เม็กซิกัน Golden Red
ค่ะนี่จะเป็น golden red rum หัวจะทอง
อ๋อหัวสีทอง
ใช่ค่ะ มีไซส์เล็กขายนะคะไซส์เล็กจะอยู่
ไซส์ใหญ่ตัวนี้ 4,000ถ้าไซส์เล็กอยู่ที่
1,000 บาทค่ะนี่
1,000 บาทก็ไม่เล็กนะ
เนี่ยค่ะหัวก็จะเริ่มออกสีละ
หัวสีทองแล้ว
ค่ะ
ไม่เล็กหรอกเนี่ยอันนี้ก็ถ้าพี่เรียกจะเรียกว่าไซส์นิ้ว
ไซส์นิ้วค่ะถูกต้อง
อืม อืม
ว่าที่หัวมาถึงตูดเลยค่ะง่ายดี
วัดหัวถึงตูดก็คือไม่วัดขา ร้านพี่ออยจะวัดแบบนี้นะครับตามพี่ออยแจ้งนะครับคือวัดหัวถึงตูดไม่วัดขาเนาะ
ค่ะ ค่ะดูไซส์มันดูง่ายดี
อืม โอเค วันนี้พี่ออยมีข็องจะ
แล้วก
present นะฮะ
ใครที่อยากได้เป็นสายที่เลี้ยงรวมได้ค่ะเป็นบาฟูลี่อะเนาะ
สายเลี้ยงรวมหมายถึงหลายตัวในกล่องหนึ่ง
ในกล่องเดียวกันนะคะ
อ๋อ
จะมีไซส์สลิงมาเลยนะคะวันนี้
โอ้โหสลิงจริง นี่นะฮะไซส์เล็กมาก
มีอยู่5 ตัวเนาะไซส์สลิง
มี5 ตัว
ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะตัวจิ๋วมาก
เล็กมากพี่ <laughs> เท่าเมล็ดมิลเลตมั้งเนี่ย ตัวละเท่าไหร่พี่
อันนี้ ว่าจะขายสัก500ค่ะตัวนี้นะ
ตัวละ 500
จ้ะ ซื้อไปเป็น เลี้ยงรวมเป็นฝูงได้เลยค่ะตัวนี้5ตัวนี่นะ
อ๋อเขาสามารถเลี้ยงรวมเป็นกลุ่มได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง บาฟูลี่ แบบนี้ยังไม่ทราบเพศนะคะ อยู่ที่800บาท
800 บาท
จ้ะ
สายพันธุ์
บาฟูลี่เช่นกันค่ะ
บู
ค่ะ
บูบาบูนเหรอ
บูบาบูนค่ะหรือว่าชื่อเรียกง่ายๆก็บาฟูลี่เนาะ
อ๋อ
ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ก็ไซส์1 นิ้ว
ค่ะ1นิ้ว
เผลอๆเกินนะผมว่าหรือประมาณน่ะเนาะประมาณ 1 นิ้ว 1 นิ้วขึ้นไป
หนึ่งนิ้วขึ้นไปเนาะ จ้ะ แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่เลยตัวเมีย
มีตัวเมียด้วย
ราคา 1,500 บาทสักครู่
อืม
นี่ อันนี้เช็คเพศมาแล้วเนาะ
ตัวเมีย1,500 บาทไซส์สัก
ค่ะ อันนี้ก็เกือบ2นิ้วค่ะ
เกือบ2 นิ้ว อืม ราคานี้รวมกล่องไหมครับหรือว่าเฉพาะตัวรวมกล่องนี้เลย
รวมกล่องเลยค่ะ จ้ะ
อืม
ส่วนใครที่ตามหาเมทาลิก้า เดี๋ยว ต้นเดือน กุมภาเนี่ยค่ะจะมีของเข้ามาเนาะ
อืม
รอชมได้เลยค่ะไซส์ประมาณนิ้วขึ้นไป
นิ้วขึ้นไป
ราคาอยู่ที่ 1,000 นิดๆแต่ยังไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่เนาะ
อ๋อ1,000 นิดๆอืม
ค่ะราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้
พอดีหันมาเห็นเรียงกันเลยนี้อะไรอ่ะพี่
อันนี้จะเป็นตัวที่เข้ามายังไม่ได้เปลี่ยนกล่องนะคะ
อ๋อตัวเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนกล่อง
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น curly hair
ล็อกค่าพร้อม curly hair เพศเมีย
บางตัวจะเช็คเพศมาแล้วนะคะอันนี้ชัวร์ได้เลยค่ะตัวเมีย
อ่า
100%
อืม
มี curly hair มี golden knee เนาะ
เพียบเลย
แล้วก็พวกคอสตาริกา zebra อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
อันนี้หาออเดอร์ไว้ให้ญี่ปุ่นเดี๋ยวญี่ปุ่นเข้ามานะคะ
อ๋อเตรียมไว้รอญี่ปุ่นมาเลือก
จ้ะ รอบนี้เขาออเดอร์ไว้หลายตัว
อ๋อ
หลายชนิดพูดผิดเนาะหลายชนิดแต่จำนวนตัวเนี่ยยังไม่แจ้ง
ก็คือพูดง่ายๆเขามาดูก่อนถ้าเขาชอบเขาจะจิ้มจิ้มจิ้มเลย
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้
สไตล์การซื้อญี่ปุ่นคือไม่สั่งออเดอร์ไว้
ค่ะ
มาดูหน้าร้านแล้วจิ้มเลย
ค่ะแต่เขาจะถาม
ต้องมีของให้เลือก
ว่าตัวนั้นมีไหมตัวนี้มีไหม
อ่า
เราก็จะรู้คร่าวๆว่าเขาจะเอาตัวไหนบ้างแต่เรื่องจำนวนอ่ะเดี๋ยวเขามาดูเอาเอง
อืม อืม
ค่ะ
โหเพียบเลยนะฮะท่านใดสนใจนะเต็มเลย
แป๊บ นั่นแหละค่ะ
เพียบเลยนะฮะ
มีของ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมเอาก็ได้
ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ประมาณนี้ก่อนเนาะวันนี้ เผื่อท่านใดสนใจก็มาติดต่อพี่ออย
อ่า
ตามเบอร์นี้
ฝากตู้เปล่าด้วยนะคะตู้เปล่า
ตู้เปล่าอ๋อรับด้วยตู้เปล่า
ตู้ที่จัดนะคะใครสนใจที่จะ เปลี่ยนไซส์ตู้แมงมุมอะไรแบบนี้ค่ะก็เรียนเชิญค่ะ
รับจัดตู้
รับจัด
จัดส่งพร้อม
จัดส่งได้ค่ะแล้วก็รับจัดตามที่ตัวเองต้องการนะคะ สั่งทำได้ค่ะ
สั่งทำได้ก็เบอร์โทรพี่ออยนะครับเบอร์นี้นะฮะ
จ้ะ
0969477938 นะครับตรงนี้ผมมองในกล้องไม่ชัด ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะฮะพี่ออยบอกเองเลยดีกว่า
เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดิมค่ะ 0969477938 ค่ะ
โอเคนะฮะเผื่อท่านใดสนใจแล้วของพี่ออยก็เพียบเลยนะของที่ยังไม่ได้ถ่ายก็มีนะครับยังไงทักมาถามได้มีเยอะมากจริงๆ
ค่ะ ค่ะสต็อกไว้รอค่ะ
สต็อกไว้เต็มเลย
อันนี้ก็โกลเด้นนีค่ะ180ตัว
180 ตัวโกลเด้นนี
จ้ะเพราะว่ารอบแล้วเข้าไปเยอะรอบนี้เราก็ต้องหามาเผื่อไว้เผื่อเขาจะเอาเพิ่ม
ของเพียบเต็มสต็อกเลย
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงงูด้วยนะพี่ออยลงงูใหม่ด้วยนะครับคอนบอล
ค่ะมีงูคอนงูบอลนะคะ ฝากช่องไปด้วยค่ะแล้วก็ใครอยากได้สัตว์ประเภทไหนก็แวะมาที่ร้าน
แวะมานี่พี่ออยเดี๋ยวจัดหาให้ <laughs> เฉพาะตรงเนี้ยก็ไม่รู้กี่ตัวแล้วพี่ได้นับคร่าวๆไหมฮะ
มี จำนวนตัวจำไม่ได้เนาะแต่มีทั้งหมดอะค่ะ เขามานับให้คร่าวๆตอนนั้นมี50กว่าชนิด
50 กว่าชนิดแต่จำนวนตัวนี้ไม่นิ่งเพราะว่าเดี๋ยวเข้าออกตลอด
ในร้านนะคะ ค่ะ
50 กว่าชนิดเลยนะฮะเนี่ย
ชนิดหนึ่งก็มีประมาณ3-5ตัวแต่บางชนิดก็มีเป็นร้อยเหมือนกันค่ะ
อ๋อบางชนิดมีเป็นร้อยเอ๊ะอันนี้
จ้ะ
ป่องช้างไทยหรือเปล่าครับ
อันนี้ป่องช้างของไทยเราค่ะ
ป่องช้างไทยเนาะ
ตอนนี้ขออัปเดตแมงป่องด้วยก็ได้
อ๋อเนี่ยพี่ออยบอกจะมีอัปเดตแมงป่องให้ด้วยเลยพอดีถามแมงป่องช้าง
แมงป่องตอนนี้ของเรามีทั้งหมดอยู่ ไปแล้วตัวนั้นน่าเสียดายจังเลย
อ้าว <laughs> มีตัวจะอยาก
มี
present แต่ไปแล้ว
ใช่มี head horse นะคะแล้วก็ endo เนาะอันนี้จะเป็นสายที่เลี้ยงทราย ส่วนสายชื้นก็จะมีอยู่3ชนิดนะคะที่เหลืออยู่ตอนนี้เนาะ มีแมงป่องช้างไทย
สายชื้นเหรออ๋อเขาเรียกว่าสายชื้น
เลี้ยง
เช็คเพศแล้วด้วย
แล้วก็มี Emperor
โหแมงป่องพี่ออยแยกไปฝั่งนู้นเลยนะเนี่ย
จาก อันนี้มีป่อง ช้างไทย Emperor แล้วก็ แมงป่องก้ามแบนเนาะที่เขาเรียกกันว่าแมงป่อง
อ๋อตัวนี้ตอนพี่ออยจับให้ดูเลยตอนนั้น
อะไรนะคะ ใช่ค่ะอันนี้ก็มี3ชนิดแล้วเดี๋ยวจะมีของภาคใต้มาอีกเนาะจะเป็นแมงป่องก้ามยาว
แมงป่องก้ามยาวภาคใต้
ค่ะจะเป็นสายชื้นแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ สายชื้น
จ้ะ
โหลอกคราบออกมาเป็นตัวเหมือนกุ้งเลยเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนลอกคราบตัวที่เราเห็นตอนนั้นนะคะที่บวมๆอ่ะ
ใช่ใช่ที่บวมๆลอกแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาจะเหมือนกุ้งไหมเขากินคาบไหมหรือว่าต้องเอาออก
ไม่กินค่ะมันก็จะอยู่แบบใช่ค่ะ
ไม่กินเนาะเราต้องเอาออก อืม
เนี่ยค่ะอันนี้คือลอกคราบแล้ว
ลอกคราบแล้วสีอ่อนลงเดี๋ยวเขาจะสีเข้มขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นจากเดิมดูจากครีมเนาะ
ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่เยอะเลยอ่ะเออตัวใหญ่เยอะเลย
อ่า
อ๋อแต่แมงป่องเนี่ยเขาไม่กินคราบเราต้องเอาคราบออกไม่เหมือนแมงมุม
ใช่ ไม่กินเหมือนกันนะ
แมงมุมก็ไม่กินเหมือนกัน
ใช่
อ๋อเหรอที่เห็นมันกระจุยกระจุยนี่คือแค่เขี่ยเฉยๆเหรอ
ใช่ค่ะไม่กิน
อ๋อแสดงว่ามีแต่กุ้งกินคราบ
อ๋อเหรอคะหนูเพิ่งรู้เหมือนกันนะ
<laughs> กุ้งกินคราบ
อ๋อค่ะ
อืมโอเคนะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับร้านพี่ออยเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ